ป่าภาคตะวันตก อันเป็นทรัพยากรอันทรงคุณค่าของประเทศไทยอันควรอนุรักษ์ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ตั้งอยู่ในบริเวณชายแดนประเทศไทยและประเทศเมียนมา ทั้งนี้ในผืนป่าดังกล่าว ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและทำกินของชุมชนชาติพันธุ์ต่างๆ ที่มีวัฒนธรรมอันยาวนาน ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติพันธุ์ตนเองอีกด้วย หมู่บ้านสารวะและหมู่บ้านไล่โว่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เป็นสองหมู่บ้านซึ่งเป็นชุมชนชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ในจำนวนอีกหลายหมู่บ้าน ที่ตั้งอยู่ในผืนป่าอยู่บริเวณแนวชายแดน ในผืนป่าตะวันตกที่กว้างใหญ่แห่งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยไม่ละเลยคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน จึงทรงมีพระราชดำริให้ก่อตั้งโครงการพัฒนาชุมชน ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี และในวันที่ 9 มีนาคม 2563 ทรงเสด็จพระราชดำเนิน เปิดการประชุมใหญ่โครงการดังกล่าว ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงมีพระบรมราโชบายสำคัญ ในการสร้างความสมดุลระหว่างการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การพัฒนาคุณภาพชีวิต และการคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ ความเป็นชุมชนชาติพันธุ์กะเหรี่ยง โดยยึดกรอบกฎหมายเป็นสำคัญ ดังเช่น พระราชปณิธาน สืบสาน รักษา ต่อยอดแนวพระราชดำริ ของพระบรมชนกาธิเบศรและพระพันปีหลวง ในด้านการอนุรักษ์ คนอยู่ร่วมกันกับป่า คณะกรรมการโครงการดังกล่าว ได้น้อมนำพระราโชบาย มาแบ่งเป็นกลุ่มงานที่สำคัญ ยกตัวอย่างเช่น 1. กลุ่มงานด้านคมนาคม เพื่อการสัญจรในทุกฤดูกาลในหมู่บ้าน โดยไม่ทำลายสภาพแวดล้อม 2. กลุ่มงานด้านสาธารณสุข โดยจัดตั้งสถานีอนามัยชุมชน ให้ความรู้สร้างกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุข จากประชาชนในหมู่บ้าน ให้มีศักยภาพในการดูแลตนเองและสมาชิกในชุมชน อีกทั้งยังส่งเสริมการประสานงานผู้ป่วยหนัก ให้ถึงมือแพทย์โดยปลอดภัย 3. กลุ่มงานด้านการศึกษา พัฒนาโอกาสทางการศึกษาในเด็กปฐมวัย รวมไปถึงโอกาสในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ในระบบการศึกษานอกชุมชนต่อไป 4. กลุ่มงานด้านอาชีพ เช่น การเพิ่มยอดผลผลิตทางการเกษตรของพื้นที่ในชุมชน การสร้างรายได้จากป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติมให้ประชาชนในชุมชน 5. กลุ่มงานด้านสาธารณูปโภค โดยจัดให้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคที่ถูกสุขอนามัย รวมทั้งบริหารจัดการน้ำที่มีอยู่มาก เพื่อนำไปใช้ในการเกษตร และในเรื่องไฟฟ้าได้มีการนำพลังงานน้ำและพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีอยู่ตามธรรมชาติ มาผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้ในการดำรงชีวิต การสาธารณสุข การศึกษาและการประกอบอาชีพ การดำเนินงานในโครงการดังกล่าวดำเนินมาได้ด้วยดี สืบเนื่องจากความร่วมมือของชุมชน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนอย่างสามัคคี โดยยึดหลัก เข้าใจ เข้าถึง พัฒนาอย่างรอบคอบรอบด้าน เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2564 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จดทะเบียนโครงการดังกล่าว เป็นมูลนิธิ โดยพระราชทานนามว่า มูลนิธิภูบดินทร์ในพระปรมาภิไธย โดยมูลนิธิภูบดินทร์ในพระปรมาภิไธยจะคงดำเนินงานอย่างต่อเนื่องในรูปแบบองค์กรการกุศลสาธารณะ เพื่อดำรงพระราชปณิธาน การสืบสาน รักษา ต่อยอด ของสมเด็จพระชนกาธิเบศรและพระพันปีหลวง เพื่อการอนุรักษ์ผืนป่าตะวันตกทุ่งใหญ่นเรศวร ให้คงความอุดมสมบูรณ์ และประชาชนในชุมชนทุกหมู่เหล่า ได้มีความเจริญสุขในทุกด้าน โดยดำรงอัตลักษณ์แห่งวัฒนธรรมชุมชนสืบไป